สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Weekend Brief กับผมธนงขันทองครับ หุ้นของบริษัท Microsoft นะครับทำสถิติสูงสุดใหม่นะครับในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากที่ทางบริษัท Microsoft ประกาศว่าจะ up นะครับหรือว่าขึ้นราคาของ Office สามหกห้า นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ธุรกิจนะครับสมัครใช้กันเป็นในรูปแบบของ Subscription หรือว่าเป็นสมาชิกนะครับโดยราคาหุ้นของ Microsoft นะครับไปแตะที่ระดับ สามร้อยสี่ เหรียญนะครับทำให้ Market Cap หรือว่ามูลค่าตลาดรวมของ Microsoft ไปอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปีมา ราคาหุ้นของ Microsoft ขึ้นไปแล้ว สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับ Alphabet นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google แล้วขึ้นไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เทคโนโลยี sector ของสหรัฐนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นดาวเด่นอยู่นะครับของตลาดหุ้นนะครับ โดยในตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สัดส่วนนะครับของหุ้นของกลุ่มบริษัทเทคโนโลยี sector มีสัดส่วนสูงถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แม้ว่านักวิเคราะห์ยังไม่ได้ ปรับ ประมาณการนะครับหรือว่า earnings ของทางด้าน Microsoft แต่เชื่อว่าตัวการขึ้นราคานะครับของ Office สามหกห้า น่าจะทำให้รายได้ของ Microsoft เพิ่มสูงขึ้นครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันมีอย่าง Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ